ก็วันนี้ก็หวัดดีเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ พี่เขามาเปลี่ยน อ่าล้อคลิกออกนะครับนะฮะ แล้วก็ใส่เป็นล้อ pcx แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ ล้อ pcx สีทองครับแล้วก็พี่เขามีดิสเบรกมาแล้วนะครับอันนี้พี่ครับรถรถพี่เขาที่ผมไล่ชามให้พี่เขานั่นแหละครับอันนี้เป็นดิสเบรกนะครับผมอันนี้ดิสเบรกแถวในเมืองนะครับ อยู่ดีนะครับเบรกตรงด้วยนะครับ นี้เป็นล้อมันใหญ่นะครับล้อใหญ่มากนะครับ นี่ก็เจาะใหม่นะครับ ระดับรูเดิมใกล้เคียงกันนะครับผม นี่ของเดิมนะครับ นี่ของใหม่ของใหม่เจาะใหม่วางใหม่นะครับ แล้วก็ท่อของพี่เขานี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูท่อก่อนนะครับ ถ้าหากใครชอบลดความแรงก็ อ่าความแรงของรถนะครับนี่นะครับ นาดสุทธิสารนะครับอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยว ให้ให้ อ่านี่ฮะท่อนี่ฮะนาดสุทธิสารนะครับ นะครับผม พี่เขาบอกว่าแค่ไปทำคอท่อมาตอนแรกพี่เขาบอกว่าวิ่งดีมากนะครับ วิ่งดีมาก โลโก้อีกรอบนึงนะครับผม นะฮะ ของพี่เขา สวยทั้งคัน คาร์บอนทั้งคัน ถ่ายให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับในการ ใส่ล้อ pcx ล้อ หน้าและล้อหลังนะครับผม อันนี้เนี่ยผมก็ได้ เหมือนเดิมนะครับที่ทำ ก็จะ ขยับกองนะครับออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวมันจะติด นี่นะครับนี่ เดี๋ยวมันจะติดตรงนี้นะครับ มันมันมีระหว่างช่องแคบมากนะครับ มีโอกาสติดสูงนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูสั้นๆแค่นี้นะครับผม ให้ดูท่อนะครับแล้วก็รถคันนี้พี่เขาบอกว่าวิ่งได้ที่ผมทำให้ตอนนั้นวิ่งได้ร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมพี่ วิ่งได้ร้อยยี่สิบสี่เลยนะครับ อันนี้แค่เออไล่เม็ดไล่ชามไม่ใช่นะครับแล้วก็ท่อของพี่เขานะครับท่อของพี่เขา นี่ครับคือหัวใจหลักนะครับท่อเขาบอกว่า ท่อนี้ท่อสูตรนี้วิ่งดีมากนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆสองนาทีนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมไปแล้วนะครับ